วันนี้ เป็นวัน ศุกร์ นะครับ ศุกร์จริงๆ เพราะผมเองกับครอบครัว ก็ได้มีโอกาส มาที่สนาม วูดบอล บ้านน้ำรอบตำบลบ้านหนุน อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะฮะ ก็ อยากจะให้ เพื่อนๆทีมงานดูบรรยากาศรอบๆสนาม ว่าสวยงามขนาดไหน นะฮะสวยงามขนาดไหน นี่ท่านลองดูนะฮะตรงนี้อาจจะมืดไปหน่อยหน้าผมอาจจะมืด แต่ว่าบรรยากาศด้านหลัง สวยงามมาก นะครับสวยงามมาก อ่าตรงนี้เริ่มสว่างขึ้นมาแล้ว ท่านเห็นไหมครับว่าข้างหลังนั่นเป็นอ่าวไทย ของ จังหวัดสงขลานะครับ สวยครับ มีเพื่อนๆข้างหลังออกรอบอยู่ สองกลุ่ม ครูปี๊ดมีอะไรเชิญชวนหน่อยเชิญชวนพวกหน่อยแล้ว พูดเชิญชวนหน่อยครูปี๊ด
ก็เป็นสถานที่น่าสนใจเพราะว่ามันจะ ไม่วุ่นวาย ลมโกรกเย็นตลอดเวลาแล้วก็มีเงาต้นไม้ให้พักเวลาเราออกออกรอบแล้วก็มันร้อนแล้วก็มาพักผ่อนได้ แล้วก็สามารถที่จะมาวิ่ง ริมทะเล ไม่พลุกพล่านอ่ะคนไม่พลุกพล่านสงบ ไม่วุ่นวาย
พวกพวกยุงยุงยุงอะไรมีไหม
ก็ขอเชิญชวนนะคะ พวกยุงลิ้นก็ไม่มี เนาะมันผิดกับที่อื่นที่อื่นจะมีพวกลิ้นพวกยุง แต่ที่นี่ไม่มีเลย
สรุปแล้วก็บรรยากาศดีน่ามาออกกำลังกาย
ก็
เดินเล่นหรือว่าเล่น วูดบอล อย่างอื่นมีอะไรอีกครูพีทว่าอากาศเป็นไงบ้าง
อากาศก็ดีค่ะดีมากๆ ไม่มีอะไรให้มากวนหูกวนตากวนใจมาแล้วก็สงบ คือพักผ่อนจริงๆและกีฬาวูดบอลนี่มันก็เหมาะสำหรับคนที่สูงอายุ ไม่ได้ใช้แรงมาก ค่อยๆเดินค่อยๆไปกัน ไม่ไม่ไม่
ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน
ครับ อบอุ่นร่างกายนะฮะ อบอุ่นร่างกาย ชายทะเล บรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศสวยมาก ครูปี๊ดมาทุกวันเลยตอนนี้ รวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับสวยงามมากครับเอ้าพายกันหน่อยเอ้าพายกันหน่อยจำบึดจำบึดเต้ครูปีก็ นะฮะ อ่าส่งเสียงเชียร์กันหน่อยเร็วเร็วพายหน่อยพายหน่อย พายหน่อยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ เรือไม่ล่มหรอกครับอันนี้เป็นเรือบก จากเรือก็ มานั่งชิงช้ากำลังจะไกลฮะ
เฮ้ยจะหักหรือเปล่าวะเสียงดังโคตรแรกแรก
ตอนนี้มีปัญหานิดนึง เพราะชิงช้ามีมานานน้ำหนักครูพีชอาจจะเยอะไปหน่อย นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพื้นล่างเป็นพื้นทราย ร่วงลงมาก็ไม่น่าเจ็บแน่มีการโชว์ action ด้วยยิ้มหวานโอเคครับ ครับวันนี้ครูพีชก็ หลังจากที่เชิญชวนให้ ทีมงานสมัครพวกมาเที่ยวนะฮะ ก็กำลัง ซ้อม ดูความแม่นยำของครูพีช เป็นไงบ้างครูพีช เป็นไงบ้างเอาวันนี้สองลูกพิเศษ นะครับเป็นกีฬาที่เดินเรื่อยๆมีความสุขไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่ง อากาศดี สนามดีนะครับใครมีเวลาว่างน่าจะมานะ สุขภาพ เหมาะสมวัยสำหรับผู้ที่ สูงอายุ นะครับ ไม่เหนื่อยฮะปกติครูพีชก็ ไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่แต่พอมาเจอ สนาม ที่นี่ นะครับ ก็กลายเป็นชอบ นะครับ ดูนะฮะบรรยากาศข้างหลัง สวยงามมาก ครับอากาศก็แจ่มใส เชิญชวนนะครับเชิญชวนเชิญชวนเชิญชวนสมาชิก นะครับผมเองก็เริ่มติดใจแล้วนะครับติดใจมากๆเลย อากาศดีมีความสุขไม่หนวกหูไม่มีรถวุ่นวายมาพลุกพล่าน เยี่ยมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากๆครับ ครับตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วฮะ ทีมงานกลับหมดแล้ว เหลือครูปี๊ด ฝึกซ้อม
ไอ้ยา
ได้ยินหรือยังครับว่าสวยไม่สวย
ไอ้ยะ
เป็นไหมครับ
ใช่
อารมณ์ดีครับก็ยังอารมณ์ดีครับตอนนี้สองชั่วโมงกว่าแล้วครับ อารมณ์ยังดีครับไม่เป็นไรครับ
เนี่ยจุดเนี้ยดีที่สุดร่มทั้งวัน เที่ยงก็ยังร่มอยู่เลย
ครับดีแล้วใช่ไหมครับ นี่คือคำแนะนำจากโปรปี๊ด อากาศดีมากครับ
ให้อยู่แก่
เห็นไหมครับ ลูกวิ่งไปสวยครับ หน้าโกเลยครับเว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลูกน้อนครับลูกน้อนครับ ลูกปีด ไปดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ สวยครับสวยครับ สวยครับตอนนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าสนามนะครับ เดี๋ยวครูปีดคนเดียวครับเป็นเจ้าสนามนะฮะ
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
ครับ ทีนี้เมื่อกี้ดูดูวงทางด้านหลังแล้วนะฮะตอนนี้เรามาดูวงทางด้านหน้าบ้าง
อยู่ๆไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม
ว่าการตีที่ถูกเป็นยังไงนะครับ
ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล
เห็นไหมครับถูกเลยครับถูกลูกครับถูกลูกครับ
กา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำใน
ครับตอนนี้ลูก สวยมากครับไปอยู่หน้าโกครับ
ทะเล บางครั้งขึ้
ไปดูคุณ
นบางครั้ง
คุณสุพิษจะยิงครับ
ลง ดวงดี
ไปเป็นหนึ่งนะครับ
ดวงอับ
มันเป็นลูกยากฮะไม่โทษนะไม่โทษ
พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ครับ สามศูนย์ครับปรากฏว่าไม่เข้าเลยครับเบาๆเบาๆเอาใหม่ครับตอนนี้เอา
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
เสียตะกอไปแล้วหนึ่งแต้มครับ
อยู่ๆไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำใน
สวยครับตรงนี้สวยครับสวยครับ
ทะเล บางครั้ง
ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ครับ
บางครั้งลง
คุณพี่กำลังเล็งอยู่ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
ดวงดีดวงอับ
ได้เปล่า
พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น
เย้ ครับเยี่ยมครับ
สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
ตอนนี้กำลังใช้สมาธิอยู่ครับ ข้าม
อยู่ดีๆสุดลง
เอ๊แน่นอนครับแน่นอนครับสุดยอดเอายกมือ
อยู่ไป
ยกมือ เย้
ไม่น่าเศร้าซึม
นี่ฮะดูนะดูนักกีฬาดูนะเสียไปหนึ่งแต้มแล้วนะ
ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ
เสียไปสองแต้มกำลังเดินเข้ามานะฮะเดินเข้ามาส่ง
ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือน
ส่ง ทักทาย
ไลกา
ทักทายทีมพี่ทีมน้องหน่อย
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำใน
เย้ โอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่